หญิงทำกับข้าว แม่ก็จะทำกับข้าว ผัดผักบุ้ง พี่หญิงเอาหมูไหมคะ
เอาค่ะ
ได้ค่ะ พอไหมถ้าไม่พอแม่เอามาอีก
พอแล้วค่ะ
ใช่ไหม แม่เนี่ยแม่ตัดนี้ไว้แล้วแม่ก็จะผัด ของหมอนี่หมอกินแต่อันนั้นแหละ
แข็งหรือเปล่าคะ
ฮะ
กั้งเขาแข็งหรือเปล่าคะ
อะไรแข็ง
นั่นนะคะที่แม่ตัดไว้
ไม่แข็ง ไม่แข็งค่ะแต่ว่าอันหมอจะชอบแต่หัวมันนี่ไงมันอร่อย <laughs> กินแต่หัวไงถ้ากินกบก็กินแต่ขานะ
อ๋อ
เออ
รู้เลยนะ
เออ คุณหมอหนูน่ะกินแต่หัวเห็ดอ่ะกินแต่หัว พี่ต้อมก็จะเอาขาไว้ให้ภรรยา
ขาอร่อยกว่า
ใช่ใช่เออ กินเท่านั้นน่ะ
วันนั้นไปอยู่ในเมืองพ่อหนูไปจับเยอะมาก
อะไรนะ
กบอันนี้แหละค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ใช่ไหม
ตัวใหญ่มากเลย
หญิงเนี่ยอย่ามาคุยเลย โอ้โหหญิงแล้ว
อะไรเดี๋ยว
หญิงเอาไปปล่อยเฮ้อ
ทีหลังจับไว้ให้
เฮ้อ
เดี๋ยวทีหลังเอาไว้ให้
เออต้องบอกแม่นะเนี่ยสองคนเขาชอบกินจะตาย
ตัว
บางทีเขาสั่งที่ในเมืองนะมันไม่ใช่กบเหมือนบ้านเรานะ100นะพี่ต้อมสั่งอ่ะ แม่ไปในเมืองไปเซ็นทรัลไปคลินิกเซ็นทรัลก็ไปกินกับพี่ต้อมนะตัว100กว่านะเขาต้มมานะ เออ
ตัวเดียวพอกินไหมคะ
ไม่พอก็สั่งหลายอย่างไงลาบด้วยลู่ด้วย <laughs> เออยำกบด้วยไง100อะยำกบอ่ะ แล้วของเราเราได้กินดีวันหลังต้องบอกแม่สิ มาของเลี้ยงโลก เรากินเขาก็ได้บุญนะชาติหน้าเขาอาจจะไม่ต้องเกิดมาเป็นกบไงพี่ <laughs> เห็นไหมเราต้องคิดอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทำนี่เขามาเลี้ยงโลกเนาะ เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารแล้วก็แบบเหมือนเรานี่แหละคนเราถึงบอกว่าเกิดมาต้องทำบุญทำดีอย่างเงี้ยจะได้ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เป็นสิ่งไง <laughs> มันเป็นของเลี้ยงโลกมนุษย์ เห็นพี่ต้อมบอกแม่แล้วก็แม่ก็คิดว่าเป็นของพี่บอย ไม่ใช่รู้ว่ากันจับมา คุณภรรยานี่นะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาอีกหนึ่ง ดีนะที่เอาแช่ไว้เอาออกไว้ข้างนอกนี้มั่งแบบนี้ค่ะน้องหญิงจ๋า อันนี้เห็ดแม่ก็เอาไว้ตรงนี้นะเนี่ย
อืม
แม่ไว้นี่ด้วยเดี๋ยวนะแม่จะเอาไปบนบ้านด้วยนั่นแหละ หรือว่าพี่เขาหลับแล้วไม่รู้ถ้าหลับแม่ก็แม่กี่โมงแล้วเช้าอยู่เดี๋ยวแม่ไว้บน เดี๋ยวแม่จะกลับบ้าน ไก่วันหลังแม่มาแช่ไก่นะ
ค่ะ
บอยไปตลาดมาใหม่ใช่ไหมนี่
ค่ะเมื่อวาน
ฮะ
ไปเมื่อวานค่ะ
ไปเมื่อวานเหรอ
ค่ะ
นี่ปลาหมึกแช่ อันนี้ยังไม่แข็งก็มีนะพี่หญิงอันนี้ไม่แข็งนะเนี่ย ยังไม่แข็งก็มีอันนี้แม่แช่ใหม่แม่เอาไว้ใหม่ นอกนั้นแข็งหมดแล้วพี่หญิงแบ่งกันด้วยเดี๋ยวแม่เอาใส่ผักนิดหน่อยหนึ่งไม่ต้องเอาเยอะเหมือนกันนะหมูนะ เดี๋ยวแม่จะตัดติดอีกนะ มันไม่มีมันแข็งหมดแล้วค่ะพี่หญิง แม่ไม่ได้เอาออกไว้เมื่อเช้า กระทะอีกอันไปไหนคะน้องหญิงจ๋าเออแม่ไปวางนู่น อ๋อแม่ต้มนี้ทำกับข้าวให้พี่เมื่อเช้าเอาใส่ตู้ไว้ก่อนจะได้ หายาก อ๋อซื้อพริกอะไรมาเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
อืม แม่ที่กินได้แม่ถึงอ้วนไงพี่หญิง <laughs> เมื่อคืนนะนอนไม่หลับนอนไม่หลับยังลุกมากินข้าวอีกนะพี่หญิง
แต่ก็เหมือนกันค่ะ
ฮะ
หิวข้าวนี่นอนไม่หลับแต่ก็มากิน
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะมันหิวอ่ะพี่หญิงต้องกินอีกไง กินดึกแล้วก็เลยยังไม่หลับ หลับดึก แต่ก็ตื่นสาย หลับดึกแต่ก็ตื่นสาย พี่หญิงแบ่งครีมให้แม่น้อยหนึ่งเนอะ นี่น้อยเกินไป เพราะว่าแข็งหมดแล้วแม่ไปหาแล้วมันเราเดี๋ยวเราไม่ได้ทำกับข้าวแล้วรอมันนิ่มนะ แม่ก็จะกลับบ้าน เงียบกริบเลยเนี่ยตัวน้อยอ่ะ
หลับแล้ว
หืม หลับเหรอ
หลับแล้วไม่ตื่นนานแล้ว
ฮะ
หลับค่ะน่าจะหลับ
อ๋อ กินได้แล้วก็ฉี่บ่อยนะกินนมได้แล้วก็ฉี่บ่อยใช่ไหมหญิง
ค่ะ
เออ เป็นอย่างนั้นแหละภาษาเด็ก ถ้าหญิงจะเอาข้าวเหนียวหญิงก็เอาเด้อ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวแม่เอาใส่นี้ไว้นะ แม่จะเอาใส่แอปข้าวไว้
เอาสัก
หืม หญิงเอาข้าวเหนียวก็เอาเองถ้าจะเอานะคะ
เอาสักสอง
ฮะ
เอาสักสองค่ะ
ได้ได้ได้ร้อนอยู่นะแต่มันแข็งแข็งอ่ะเพราะว่าแช่ไม่นานนะคะพี่หญิง แม่ไม่มีไงแม่ก็เลยต้องเอานึ่งแม่จะไปเอาที่บ้านก็ขี้เกียจไง โอ้เหมาะอยู่ข้างล่างนี้เหมาะอยู่ เมื่อกี้แม่กับพี่กินกันแข็ง หมอไม่กินมีแต่แม่กับพี่ต้อมนั่นแหละกิน โอ้นิ่มอร่อยแล้วเนี่ย โอเค ทำก่อนนะเดี๋ยวแม่คือไปเก็บข้าวนี่ก่อน น้องนิวพี่นิวแช่ให้แม่
จะดีแบบกินอีกนะ
หอมมากเลย
พี่เดียวค่ะ
เมื่อกี้แม่ตัดเหตุการณ์แล้วหมออยู่หมอจามแป๊บแป๊บ แม่บอกถ้าไม่จามมันไม่อร่อย
ค่ะ
แม่เอาหอมนี่มาใช้หอมหัวเล็กเนี่ยแบบเนี้ย โอ้มันเหมือนหอมนานเนี่ย หอมหัวเล็กนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวมันจะเสีย แต่มันหอมนะอันเล็กเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แม่ไม่รู้ว่าอันน้องบอย กับพี่มายหยุดนะเนี่ย แม่เมื่อเช้าพี่ต้องบอกหิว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 แม่เลยบอกว่าแล้วลูกอยู่เนี่ยทำอะไรกับข้าวให้พี่กินอย่างนี้ค่ะอยู่บ้านโน่นวะบ้านไม้โน่นแม่วะ
หนูก็ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าสองคนนั้นหยุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขามีงานวะนะ เดี๋ยวนี้แม่ไปปลูกไหมพี่หญิงจ๋า
ฮะ
แม่เอาไปปลูกไหมวะ
ปลูกได้เหรอคะ
ปลูกได้พี่หญิง แม่ให้ผัวแม่ปลูกแม่ไปปลูกเลาะผักกาดนะ
ปลูกที่น้ำแห้งนี่มันจะไม่ขึ้นนะคะ
แห้งขึ้นปลูกไม่มีน้ำพี่หญิง แม่ปลูกที่ไม่มีน้ำ บ้านหลังบ้านแม่นั่นแหละ
อันนี้เขาปลูกที่นาไม่ใช่เหรอคะแม่
ไม่ ไปใช่อย่าง
อ๋อ
ว่าไปอันนี้ไปใช่อย่างอันนี้ปลูกที่แห้งค่ะ
อ๋อ
อืม เดี๋ยวแม่ไปจำไว้ที่ต้นผักกาดตอนนี้นะกำลังปลูกผักกาดค่ะ โอ้แม่ทำชอบเลย ปลูกผักกาด ทีนี้แม่ใส่ปุ๋ยมันแห้ง
เสียงหนูที่แป๊บหนึ่งค่ะ
อะไรคะ โอ้ยหอม
ลองผักดู
โอ้ยอย่าไปลองอร่อยแล้วนะ ขั้นเทพแล้ว ฝากแม่ฝากอันล้างถ้วยให้แม่ด้วยเนอะ ล้างหม้อให้แม่ด้วยนะ
น้ำอะไร
อะไรนะ
น้ำหม้อนี่เหรอคะ
ว่าหนูอันล้างไว้ให้บึ้ดแม่ฝากไว้ค่ะแม่ไม่ล้างแม่จะกลับบ้านค่ะ จะให้หนูล้างให้แม่
เค็ม
เค็มเหรอ กะปิใส่ไหมเมื่อกี้หรือว่าใส่น้ำปลา
น้ำปลา
แม่ใส่กะปิอันนี้เห็นไหมของแม่ใส่กะปิ แม่ผัดใส่กะปิ
ขนาดหนูอร่อย
อร่อยอร่อยแน่นอนนะกินก็อร่อยแล้วพี่หญิง กินก็อร่อยแล้ว
ตัก
ฮะ
ตักให้พี่ดิวด้วย
พี่ดิวเหรอ
พี่ดิวพี่ดิว
แกจะกินด้วยเหรอ
พี่ดิวนะคะ
เออ
เมื่อกี้บอกกิน
อ๋อหนูบอกพี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
บางทีก็มากินกับหนูเนาะ บางทีก็มากินในห้องกับหนูน่ารัก จะเหมือนน้อง หม้อ อันนั้นน้ำพริกอะไรอ่ะหญิงจ๋า
ฮะ
นี่น้ำพริกอะไรลูก
อันไหนคะ
แดงๆเนี่ย น้ำพริกเนี่ยน้ำพริกอะไรหญิงมาใช้หรือว่าของใคร น้ำพริกอะไรน้ำเงี้ยว ไปใส่ตู้ไว้ก่อนเนาะ
น้ำมัน
น้ำไม้หรือเปล่าใครมาทำลูก ของคุณแม่ ไม่หมดละ ไม่ใช้หมดแล้วค่ะ ทิ้งละ ไปแล้วแรง เมื่อกี้แม่เปิดอัน หญิงใส่น้ำมันหอยไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ขอใส่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่แม่ผัดเห็ดแม่มัวแต่เปิดน้ำมันหอยอยู่ เอาหมู ต้องมาแช่ไว้ก่อนมันอยู่ในตู้แข็ง นี่แม่แยกแล้วแม่แยกอันซี่โครงนะ เวลาเราจะมาทำกับข้าวทีเดี๋ยวถ้าแม่ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาแม่จะเอาไก่อะไรออกมาแช่แม่จะแยกเป็นถุงเป็นถุงถ้าพวกหนูจะทำกับข้าวก็ออกมา พี่ต้อมพี่บอยบางทีมันไม่มีเวลาพี่ไมค์ก็ทำงาน มามันก็มาไว้เงี้ย ที่แม่เอาซี่โครงมาแช่ละ พี่ต้อมสงสารหญิงอะกลัวหญิงไปลำบากนั่นแหละที่พี่ต้อมไม่ให้หญิงไปนะให้หญิงเอาคลอดลูกที่นี่อย่างเงี้ย พี่ต้อมมันอยู่ด้วยกันนานเนาะ ก็เนี่ย กลัวหญิงไปลำบากนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เนาะบางที่โอ้เนาะน่ากลัวเนาะหญิงเนาะแม่ดูข่าวแล้วน่ากลัวแต่ละวันเนาะ ไม่ใช่เหมือนหญิงพูดนั่นแหละไม่มีเหมือนกันไปหมดเจ้านายหรือว่าเหมือนกันหญิงว่านั่นแหละมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เออ บางทีหูดูข่าวน่าสงสาร ที่แม่ซักผ้านี้มันเลือดนี่
อืมชอบไข่ดาวค่ะ
อะไรคะ
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาว ทอดไข่ดาวเหรอคะ แต่แม่กินกับข้าวไม่เปลือง บางทีพี่แม่ทำไปทีนะทีสองมื้อยังไม่หมดอ่ะ แม่ทำเยอะแต่แกกินนิดเดียวแกกินกับน้อย เดี๋ยวหญิงคนนี้ให้แม่หน่อยแม่เอาเห็ดไปเก็บบนบ้านหน่อยนะ บ้านบนนะ
ค่ะ
หญิงคนให้แม่หน่อย แม่ก็อยากกลับไวเหมือนกัน นี่น้ำพริกอะไรพี่หญิงที่เอามาแช่นี่ กระปุกนี่
จะล้างนะคะ
หืม
จะล้างนะคะเป็นไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ก็ทิ้งแล้วนี่ ที่พี่ต้อมเอามาให้แม่กินมันแม่บอกว่า ไม่อยากให้พี่ต้อมกินมันเหมือนปอกไว้นานไงกินไปเยอะเลยนะ